หมอคะไม่เห็นเจ็บเลยล่าสุดจะลุกขึ้นเต้นแล้วนะคะ
เวลาที่เราทำแล้วเรารู้สึกมั่นใจขึ้น แล้วก็ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ต้านะคะ ปัจจุบันนะคะ เปิดสอนนะคะ อยู่ที่ร้านสักคิ้วยอดนิยมซินทิราบิวตี้ค่ะ
วันนี้พี่สาวมาทำอะไรที่นี่คะ
วันนี้มายกกระชับ repair น้องสาวนะคะ ให้ฟิตกระชับค่ะ
พี่สาวรู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ
ก็คือรู้จักที่นี่ได้จากลูกค้านะคะ เพราะว่าปกติอะค่ะ ให้บริการนะคะสักจิมิชมพูนะคะ ก็เจอลูกค้าเป็นจำนวนมากเนาะแล้วก็เห็นการผ่าตัดมานะคะ เคสนี้นะคะ ล่าสุดก็คือลูกค้าทำมา 2 เดือนจาก Master Bright Clinic นะคะ ก็รู้สึกว่าแผลเขาเนียนมากค่ะ สวยดูเป๊ะเลยนะคะ ถูกใจที่สุดเลยก็คือลูกค้าบอกว่าสามีเขานะคะ ทักว่าเวลามีกิจกรรมรู้สึกว่ามันฟินมากกว่าเดิมอะค่ะ เราก็เลยไม่ลังเลเลยก็เลยทักมามีโอกาสก็จองคิวแล้วก็ได้มาทำในวันนี้ค่ะ
พบคุณหมอแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่สาวคะตอนนี้
ก็รู้สึกว่าคุณหมอแนะนำดีมากค่ะ ก็แนะนำวิธีการดูแลตัวเองหลังทำเนาะแล้วก็ข้อห้ามต่างๆนะคะ แล้วก็เทคนิคการทำด้วยค่ะ แล้วก็เลือกเทคนิคที่ดีที่สุดไปเลยค่ะ จะได้พักฟื้นไวขึ้นนะคะ
เมื่อพี่สาวมาถึงคลินิกอะค่ะ ความรู้สึกแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ความรู้สึกแรกนะคะ เมื่อลงจากรถมาเปิดประตูมาก็รู้สึกว่าโอเคคลินิกดูแบบว่าสวยงามหรูหราทำให้เรารู้สึกว่าโอเคปลอดภัยแน่นอนค่ะ
หมอคะไม่เห็นเจ็บเลยล่าสุดจะลุกขึ้นเต้นแล้วนะคะ
ถ้ามีคนถามพี่สาวว่าทำเพื่ออะไรจะตอบเขาว่ายังไงคะพี่สาวคะ
ทำเพื่อตัวเองค่ะ ความสุขของตัวเองนะคะ แล้วก็เวลาที่เราทำแล้วเรารู้สึกมั่นใจขึ้น แล้วก็ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะ
พี่สาวเป็นยังไงบ้างคะ
ชิลกว่าที่คิดค่ะ
พี่สาวฝากถึงคนที่อยากจะทำเรื่องนี้ให้น้องจุ๊บหน่อยสิคนที่เขินอายอยู่ค่ะ
ถ้าเราอยากสวยอะค่ะ เราก็ต้องแบบก้าวข้ามผ่านจุดที่เขินอายมาให้ได้นะคะ เพราะว่าเราเขินวันนี้ค่ะ ครั้งเดียวนะคะ แต่ถ้าเราแบบว่ายังมัวแต่เขินอยู่เราอาจจะต้องอายไปตลอดชีวิตนะคะ
พี่สาวคะแนะนำให้หน่อยสิคนที่อยากทำเรื่องนี้
ใครที่อยากน้องสาวสวยนะคะ หรือว่าฟิตกระชับนะคะ ก็แนะนำที่ Master Bright Clinic เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากมีน้องกีฉ่ำสวยอมชมพูนะคะ ก็แนะนำนะคะ เพจร้านสักคิ้วยอดนิยมนะคะซินทิราบิวตี้นะคะ